The Wailing of the Forest เสียงล่ำไห้แห่งป่านะครับนะ ไปเจอมานะครับใน Itch.io คอนเซปต์น่าสนใจ เห็นว่าเกมไม่ยาวมากครับ แต่มีหลายฉากจบ และก็เป็นเกมที่น่ากลัว คอสตาริกา 1826 โอ้ภาพ กูบอกเลย YouTube โคตรเกลียดภาพแบบนี้เลยครับ ภาพมันจะซ่าจน bitrate กระจุย ถ้าใครปวดตาอยู่ให้ห่างจากจอนะครับนะ ผมคงช่วยคุณมากไปกว่านั้นไม่ได้นะครับ ได้แค่บอกคุณ ฉันยังคงได้ยินเสียงล่ำไห้ของเธออยู่ในคืนอันเงียบงัน คืนที่เงียบงันจะได้ยินเสียงใครบางคนนั้นล่ำไห้ครวญครางร้องไห้พร้อมกับใครสักคนที่ เฮ้ นายน่ะ นี่เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้หนู หลงทางเหรอ ผมกำลังกลับบ้าน นี่เจ้าหนูอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำเหรอ แย่หน่อยนะพอดีว่ามันมีดินถล่มน่ะทำให้เส้นทางที่ไปทางนั้นมันโดนปิด ฟังให้ดีนะไอ้หนู ฉันต้องไปจัดการเรื่องอื่นนิดหน่อยอ่ะ แต่ก็ไม่นานนักหรอก เธอไปรอฉันอยู่ที่บ้านแล้วกันนะไปทำตัวให้แห้ง เดี๋ยวฉันจะกลับมาละ พาเธอไปดูว่าจะไปทางอื่นได้ทางไหนบ้าง ดีมากเลยเจ้าหนู ฉันไปก่อนนะ แต่ว่าอย่าข้ามสะพานไปล่ะ มันไม่ปลอดภัย <laughs> ไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่เลย ผมเป็นเด็กหัวขบถนะครับ อยู่ๆผู้ใหญ่จะบอกว่า ไปอุ่นตัวในบ้านลุงสิไอ้หนูอย่างเงี้ยมันแปลกๆนะ อย่างเงี้ยหนูน้อย ตัวเปียกมาขนาดเนี้ย ไปอุ่นตัวในบ้านของลุงก่อนนะ โอ้ my god ให้ตายเถอะนะคุณลุง ดูสิ มีเตียงและเทียนอโรมาด้วยอ่ะ อย่าคุณลุงอย่าทำผมไม่ เชยอ่านแป๊บ อย่าจ้องนานเกินไป อย่าเข้าไปใกล้ อย่าหันหลังให้เธอ เอ้า ไอ้ที่กั้นทางหายไป โอ้โห ภาพ กูบอกเลย ใครมันจุดเทียนกับพร้อมป้าย มันเริ่มที่นี่ แล้วมันต้องจบที่นี่ ไม่รู้นะครับ โอ้ นั่นมีทางลงไม่ได้ เกมหลอน แสนน่ากลัว พร้อมกับป้าย พวกเขาเล่ากันว่า เธอเป็นคนทำให้ลูกๆของเธอจมน้ำ อารมณ์ประมาณกดน้ำปะครับ หรือแบบล่อไปตรงริมน้ำแล้วเตะลงมางั้นปะครับ วิธีการแบบที่ราชสีห์นะครับ ตัวพ่อ นั่นเสียงร้องใช่ไหม โอ้นั่น สวัสดี อ้าว ลูกฉันเหรอ เธอคือลูกฉันใช่ไหม ผมไม่ใช่ ลูกฉันอยู่ไหน ผมไม่รู้กับไกลออกไป ผมไม่รู้ เธอดูเหมือนเขามาก มาหาแม่สิ ลูกแม่ ถอยไปนะ ติดต้นไม้ ทำไมลูกจะทิ้งแม่ทำไมกลับมา อ้าว
For so long to find you, my love. I'm so sorry for throwing you off the bridge. But now that you've come back, You can finally join me. And we will drown together.
ตายแต่นี่ไม่ใช่จุดจบเห็นบอกว่าเกมมีหลายฉากจบนี่นับเป็นหนึ่งฉากจบปะ ว่าอะไรตกน้ำว่าดังเมื่อกี้อะไรตกอ่ะคือเรา โอ้ข้อความเปลี่ยนไปนะครับจุดเทียนให้กับนักเดินทางเทียนหนึ่งเล่มสำหรับการฆาตกรรมหนึ่งครั้งอ๋อนี่คือเอาไว้เช็คเดทเขาเหรอครับว่าผมโดนไปกี่รอบ อ๋อผมโดนไปรอบเดียวนะครับผมต้องคุยกับไอ้ลุงชาวประมงนั่นอีกรอบไหมอ่ะ พวกเขาเล่าว่าเด็กเกิดใหม่นั้นไม่เป็นที่ต้องการวัดด่าเฮล คุณลุงพูดกับผมเหมือนเดิมไหมเอ่ยผมข้ามสคริปต์คุณลุงได้ไหมเฮ้ยไอ้หนูตรงนั้นน่ะนี่เธอมาทำบ้าอะไรที่นี่คนเดียวเนี่ยไอ้หนูพ่อแม่เธอไม่ได้สอนแล้วไงที่นี่มันต้องสาบพูดไม่เหมือนเดิมนะครับมาเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้น เดี๋ยวนี้ ทำไมเหรออุ้ย อุ้ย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 ขนลุกสู้ขนลุกสู้เลย <laughs> เอาลองดูซิว่าจะเป็นยังไง มันเริ่มที่นี่แล้วต้องจบที่นี่ต้องล่อเจ๊มาที่ตรงนี้แล้วเตะเจ๊ลงสะพานปะเท่าที่ผมรู้สึกฟังดูเมื่อกี้เหมือนเจ๊เป็นคนทำลูกตกสะพานนะครับก็เสียใจ แต่เราต้องทำให้เจ๊ตกสะพานแทนใช่ปะบางคนก็เล่าว่าเลือดเนื้อเชื้อไขสาบเธออาจจะเป็นลูกนะครับที่ถูกแม่ทำตกน้ำ สาบ หยุดอดครวญ แบบอืออาได้แล้วน่ะและความโศกเศร้าก็ได้กัดกินสติของเธอ เจ๊ หม่อมแม่ หม่อม แม่ ถ้าผมไม่เข้าใกล้อ่ะโดนล็อกจอ ฉันจำเธอได้อุ๊ยจริงเหรอลูกฉันอยู่ไหนอยู่ไกลออกไป แน่ใจใช่ไหม ใช่ ก็ได้ ฉันเชื่อเธอ ง่ายเนอะ ก็ต้องเดินตามมาดิ มันไม่ใช่ที่นี่ อมอ้าย ตายกูก็นึกว่าจะเดินเข้าป่าลึกๆซะหน่อยแม่งเดินไป4 เมตรแล้วก็วิ่งกลับมา โอ้เทียน2เล่มนะครับเรียบร้อยเทียน2เล่มสำหรับความอดทนของเขาอ้าวแม่งคุณลุงชาวประมงกูหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ล้มอยู่ สวัสดีครับคุณลุงเขาตายแล้ว ครับคุณลุง หันหน้าสู่ฝนหรือหันหน้าลงดินย้อนรอยก้าวเดินจนกว่าจะหลุดจากวังวนแห่งนี้มันคงจะเป็นคำสอนจิตสอนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณลุงชาวประมงไม่นะ เอาเป็นว่า โอ้ขนคอลุก ฉันละโคตรเกลียดเลย jump scare เงียบๆเนี่ยเกม horror ที่เป็น pattern ผมค่อนข้างรับมือได้แต่เกม horror ที่ผมมั่นใจเป็น pattern แต่ pattern ไม่เหมือนเดิมเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยครับหนทางสู่ความปลอดภัยยังคงถูกปิดไว้ เธอเป็นลูกฉันได้ไหม หรือว่าได้วะ ก็ได้สิฮะมัมมี่ โอ้ขอบคุณ ฉันจะทำแบบนี้ไม่ว่าจะกี่ครั้งถ้ามันจำเป็น ฮึบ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  เดี๋ยวผมตอบผิดวะ ยังไม่ค่อยเข้าใจคำใบ้นิดหน่อย อย่ามาหลบอยู่ที่มุมนะเจ๊นะกูกลัว อย่าจ้องนานเกินอย่าเข้าใกล้อย่าหันหลังให้เธอ อย่าจ้อง ขนลุกสู้เลย ขนลุกตั้งแต่มือขึ้นคอขึ้นหัวเลยโอ้ my god ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ jump scare ที่ไม่มีเสียงอ่ะมันมาเงียบๆอ่ะโอ้โหขนแม่งไหลตั้งแต่แบบ มือขึ้นคอขึ้นหัวเลยอ่ะโอ้โห โอเคน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวอยู่ ตอนรุ่งสางฉันทำงานที่ไร่ตอนเที่ยงวันฉันทำการเลี้ยงวัวตอนตะวันตกดินฉันทำการเก็บเกี่ยวและเมื่อถึงตอนเที่ยงคืนฉันก็เตรียมมาทำทุกอย่างใหม่อีกครั้งเที่ยงคืน My God เฮ้ยน่ากลัวนะเกมที่ให้ทำลูปซ้ำๆแต่ลูปมันเปลี่ยนแปลงไปทีละหน่อยนี่น่ากลัวนะครับ แม้แต่ความตายก็ไม่อาจหนีเรื่องนี้ได้ ไม่หันเว้ยกูไม่หันได้ยินไหมกูไม่หันคอกูแข็งมากกูไม่หัน โอเค อย่ายอมจำนน ทำไมเธอต้องขัดขืนหรือปฏิเสธฉันผมกลัวผมแค่อยากกลับบ้าน ผมแค่อยากกลับบ้านแล้วกันแต่ป่าน่ะเป็นบ้านใหม่ของเธอได้นะแต่ครอบครัวผมล่ะลืมพวกเขาไปซะ พวกเขาทำได้เพียงแค่ทรยศเธอแต่ผมรักพวกเขาฉันก็คิดว่าฉันก็รักลูกๆฉันเหมือนกัน แต่พวกเขาก็ลบฉันออก อย่างไร้ความปราณี เธอสามารถอยู่เคียงข้างฉันได้ และในที่สุดเราทั้งคู่ก็จะมีความสุขแต่ว่าผมไม่ใช่ลูกคุณนะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธอ มาหาแม่สิลูก ใช่ ใช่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  ด้วยกันตลอดไป นี่เพิ่งหนึ่งฉากจบโว้คุณนึกว่ากูเก็บได้4ฉากจบแล้วเหลืออีก3ฉากจบให้เก็บ Oh my god Face the rain or face the soil Retrace your step lest you leave this mortal coil ถ้าผมเงยหน้ามองฟ้าตอนเจอเจ๊และผมเดินย้อนทางที่ผมมาเหรอ เงยหน้ามองฟ้าหรือจ้องลงดิน ใช่ไหม ลองดูไหมครับ จ้องลงดิน ก้ม เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ นานกว่าที่คิด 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 Face the rain or face the soil เข้าใจแล้วครับ เงยหน้าขึ้นฟ้าหรือเงยหน้าลงดิน แล้วก็ retrace the step นะครับ เดินตามรอยที่เรามา เธอไม่ใช่ลูกฉันเหรอ ไม่ อ้าว แน่ใจนะ ใช่ เธอก็จะทิ้งฉันไปเหมือนกันใช่ไหม ใช่ ฉันคิดถึงลูกฉัน จนถึงทุกวันนี้ฉันยังคงจำเรื่องราวของเสียงล่ำไห้แห่งป่าพงไพรได้อยู่ บางคนก็พูดว่ายังคงได้ยินในช่วงกลางดึกดื่น แต่ฉันรู้ได้อย่างแน่นอนว่าฉันจะเริ่มได้ยินมันในวันที่ฝนตก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายความว่ายังไง จากการที่ฉันได้เป็นคนที่พบเห็นเธอและได้รู้ว่าเธอตามหาลูกที่จมน้ำไป ถึงฉันไม่เคยเห็นอีกก็ตาม แต่ฉันก็ไม่เคยลืมใบหน้าอันน่าเศร้าของเธอ ในท้ายที่สุดคำภาวนาของฉันก็ยังคงไม่ได้ยิน และค่ำคืนที่ไม่อาจหลับไหลได้ก็ยังคงอยู่ต่อไป ฉากจบหนึ่งคือเราหนีออกมาได้นะครับ แต่เรายังคงฝันร้ายและก็ ยังไม่รู้ความจริงนะครับ แต่ผมจะลองหนีมาที่สะพานแต่ผมจะลองดูว่าถ้าผมบอกว่าผมจะยอมเป็นลูกเธอจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับนะ และเธอจะทิ้งฉันไปเหมือนกันเหรอ ลองไม่ทิ้งดูสิ ไม่ อ้าว ใช่ อยู่กับฉันในความตาย อ้าว นึกว่าจะสำนึก หรือต้องเข้ามิติมืดก่อนครับ ลองเข้ามิติมืดดูสักรอบไหม รอบที่แล้วผมยอมเขาใช่ไหมครับ เลยกลายเป็นผู้ต้องสาป อย่ายอมจำนน ทำไมถึงต้องปฏิเสธฉัน ผมกลัว เดี๋ยวก่อนนะ เธอกลัวอะไร กลัวคุณกับกลัวความตาย กลัวคุณไง ทำไมเธอถึงต้องกลัวฉันล่ะ สิ่งที่ฉันต้องการก็เพียงแค่ให้เธอมารักฉัน เพราะคุณมันน่าขยะแขยง เพราะคุณทำร้ายผม ฉันไม่ได้อยากทำ แต่ฉันต้องทำ แต่ฉันก็ไม่ได้อยากทำ ฉันเพียงแค่อยากที่จะถูกรัก เพียงเท่านั้นเอง แต่ว่าพวกเขา เธอน่าจะมาอยู่ข้างกายฉัน และในที่สุดเราก็จะได้มีความสุขกันลูกแม่ ผมไม่ใช่ลูกคุณ นี่คือโอกาสสุดท้ายของเธอ มาหาแม่สิลูก ถ้าผมไม่เข้าหาล่ะ ไม่ไปคอป ไม่ยอมจำนนคอป เธอตัดสินใจแล้วสินะ เธอทำฉันเจ็บ อ้าว กลับไปยังจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้น ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น คือสะพานแล้วก็จุดที่โดนดึงลงน้ำมาดิ ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นคือตรงนี้ ไม่ใช่เหรอ หรือว่าตรงไหน ฉันเพียงแค่อยากให้เธอร่วมมือ เหงาเหลือเกิน หลังจากนั้นฉันก็วิ่งวิ่งจนฉันเริ่มทนความเจ็บปวดของเท้าและหน้าอกไม่ไหว ฉันไม่อาจลืมใบหน้าของเธอได้ ฉันเลยพยายามวิ่ง โดยก้มหน้าลงที่พื้น พยายามไม่ให้สะดุดแล้วก็ล้ม กว่าฉันจะรู้ตัวฉันก็อยู่ในป่าลึก หลงทางอย่างไร้ความหวัง ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวในป่า และฉันก็ถูกตามโดยภูตจิ๋ว และอะไรก็ตามที่อันตรายมากกว่านั้น เกิดอะไรขึ้นต่องั้นเหรอ เมื่อเธอโตกว่านี้ฉันจะเล่าให้ฟังมากกว่านี้นะ นี่มันเริ่มมืดแล้ว อ๋อ เป็นมุมมองของเรานะครับ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่อในอดีตจำไว้ให้ดีนะ อย่าเดินเข้าไปในป่าคนเดียว มันมีสิ่งที่เลวร้ายกว่าที่ตาเราเห็นอีกมาก ฉากจบนะครับที่เรารอดได้ เป็นเล่าให้ลูกหลานฟัง เอ้าเหลืออีกหนึ่งฉากจบทำไมต้องมาขึ้น begin น่ะ อุ้ยเริ่มใหม่เลยโย โอ้ไม่ก็อ๋อยังได้อยู่อ๋อยังมี3หลุมโอเค ยังมี3หลุมโอเค ผมจะลองดูซิว่าถ้าเกิดผมอยู่แต่ในบ้านน่ะ จะได้หรือเปล่า ไม่ออกไปไหน อยู่แต่ในบ้าน ไม่สนใจใคร กูจะอยู่ในบ้าน อย่างเดียวเท่านั้น ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะครับ ปวดฉี่ระหว่างรอ เฮ้ย ตกลงได้เหรออันนี้ กูก็ AFK ไปฉี่ก็แล้ว กินน้ำก็แล้ว นั่งเล่นโทรศัพท์ก็แล้ว มาจริงว่ะ เธออยู่ที่นี่อย่างที่ฉันบอกจริงๆด้วย เด็กดีจริงๆ พ่อแม่เธอคงสอนมาดีสินะ อย่านะคุณลุง มานี่มา มาพาเธอกลับบ้านกัน ซึ่งก็เล่นมาทั้งสิ้นชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถามว่าเนื้อเรื่องมาซับซ้อนไหมไม่ซับซ้อนนะ แต่เกิดใครดูเรื่องงงๆ เอาตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือ 1 เจ๊ผู้หญิงคนนี้เนี่ย ลูกตกสะพาน ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ เจ๊คนนี้เขาก็เหมือนกับว่าโหยหาหาลูกมาก บางคนก็โทษว่าเจ๊เป็นคนทำด้วยความเสียใจด้วยการถูกสังคมตัดสิน ด้วยโน่นด้วยนี่ด้วยนั่นนะครับ เกิดเป็นความเศร้าโศก จนกลายเป็นความแค้น กลายเป็นรูปแบบของวิญญาณหรือปีศาจหรือสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งขึ้นมา ที่คอยจับเด็กหรือใครก็ตามที่หลงป่าเป็นลูกตัวเอง ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าตกลงเรื่องนี้เนี่ยเด็กพลัดตกไปจริงๆ หรือเป็นแค่ fake news ที่ชาวบ้านปล่อยมานะครับ ว่าแม่เป็นคนจับลูกกดน้ำหรือทำลูกจมน้ำนะครับนะ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนคิดนะครับ นานาจิตตังว่าจะเป็นยังไง และนี่คือ The Wailing of the Forest นะครับ เสียงร่ำไห้จาก ป่านะครับหรือจะเสียงร่ำไห้จากพงไพรก็ได้นะครับนะผมชอบความที่มันใส่ความน่ากลัวหรือ jump scare โดยที่ไม่ได้ใส่ตุ้งแช่หรือเสียงดังนะครับมาเงียบๆมาและหายเห็นที่หางตาหรือพุ่งเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวถือว่าชอบครับน่ากลัวใช้ได้ครับดูจบแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันไม่ขออะไรมากฝากกดไลค์คนละทีถ้าเพื่อนชอบแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับถ้าดูกันมาจบถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด sub ฝากเราไปกด sub คนละทีกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม